ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผม จะพาท่านผู้ชมไป ยิงปลาที่แม่น้ำลพบุรีนะครับยิงปลาที่สะพานนะครับ ก็ เพื่อนโทรมาตามว่าพอจะมี ปลาขึ้นนะครับปลาสวายแม่น้ำนะครับก็เป็น สะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับคลิปนี้ผมก็ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ สมาชิกยิงปลาแล้วก็ การยิงปลาบนสะพานนะครับ วันนี้ก็ออกเดินทางมากับลุงนายครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ บนสะพานแล้วก็บรรยากาศของเพื่อนๆนักยิงปลาด้วยกันนะครับ ไปชมกันครับ ครับ เดี๋ยวถึงแล้วครับสะพานเดี๋ยวผมจะพาไปดูสมาชิกเพื่อนๆบนสะพานแล้วก็สมาชิกสายซุ่มยิงบนสะพานครับไปครับเดี๋ยวไปชมกัน นี่ครับ นี่เป็นสะพาน ข้ามแม่น้ำลพบุรีครับ สะพานใหญ่ครับ ข้ามไปได้อีก ในตัวอำเภอครับ ครับ น้ำก็จะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวก็มาดูสมาชิกเลยได้เนี่ย หาพวกกับพวกซุ่มยิงอยู่ สภาพอาการเป็นไงครับ
ก็พอมีตัวครับ
<laughs> ได้เลีย
ไอรีอยู่ฝั่งนู้น
สี่ห้าหกเจ็ด ประมาณสิบสิบบอกครับ เดี๋ยวรอดูผลงานครับ ครับบรรยากาศโดนแล้วครับ โอ้ยรอดหัว ไม่โดนสามบองเล่สามบองรอด
โอ้ยข้าวเยอะไม่เป็นไรแล้วเอาเลย โอ้โหที่เดิมอีกแล้ว
จะจะล่อสายเดิมขาดก็
น้องที่เดิมอีกแก
เฮ้ยสามอีกทีมิน มินมิน
โดนแล้ว
ขาดแล้วนะมันมินมีวิน
ไม่ใช่ไอ้นั่นน่ะไอ้ โดนโดนโดนของสามเข้า โดนโดนโดน โดนไอ้สามโดนแล้ว
ไอ้ตั้มโดนแล้วไอ้ตั้มโดนแล้วไง
ใครยิงโดนพี่วินเนี่ย
ไอ้ตั้มโดนแล้ว
นะผมไม่ได้ยิง
ไอ้สามโดนแล้วอ่ะ
เอ้ยตัวนี้โตกว่า
ดูบรรยากาศกันครับพี่น้อง
เออ
ใหญ่พอขึ้นมามึงดูปลาเดี๋ยวนะ
แต่ตัวตรงนี้ตัวนี้โตนะตัวใหญ่ตัวนี้
ดูตัวนี้ตัวใหญ่ เอาดูบรรยากาศคนโดนปลาครับ เออสะพานเนี่ยไม่มีเล็กแต่ว่า
สูง
เข้าไหนนะ
ลูกดอกช่างดาครับ
แล้วลูกดอกกูไปไหนลงน้ำ
ลูกดอกข้างดา
ไอ้เหี้ยลูกดอกกูอยู่ในน้ำไอ้สัตว์ เอ้าแล้วสายไปพันเลย
ทำไมมันยิงที่เดิมเนี่ย
เดี๋ยวใส่แจก
ติดติดขอซอก
ถอดยัง
ติดสายเชือกดาไอลี่เอาขอซอกออกแล้ว แล้วก็พานพานแล้วนู่น
อุ้ย
ลืมมามา
โอ้โหว่า
เอา
ลืมเลยผลงาน
เป็นบาปเป็นกรรมพวกกูอีกแล้ว
พวกเขา
เบื่อจริงๆซ้ำตายซ้ำตาย หมดการชีวิตนี้
ตายแล้วพี่พินซ้ำจัก
เอ๋แล้วบอกสายตาไม่ดีน่าไม่มีไม่ได้ใส่แว่นนะเนี่ยไม่ใช่อ่ะยังไม่ได้กินน้ำ เออกินน้ำก่อน
ไม่ได้เอาโสมมามั้ง
ไม่เล็กเลยเนี่ย
ก็ยังบอกอยู่ว่าตัวขนาดนี้เอาเหรอ แม่
มันลั่นเลยพี่
ปืนมันลั่นไปเองไอ้หนูดำ ปืนมันลั่นเนี่ย
เฮ้ยนี่มันสอด รูทะลุไปนู่นเลยนะเออ สอดสอดตีไปเลย
ฮะ อะไร
โอ้ตัวนี้เร็วรีบเลย น้ำบานไปเลย
ของกัน
เทโพ
เทโพ
เทโพไหม
ขาวโป๊ะเลย
เทโพ
โอ้โหไส้
ไปเลยครับ
แตกเลยต้องยิงแบบซ้อนไปนี่
ได้ตัวแล้วครับ
จะลงพอดีไง
ห้าครึ่ง ห้าสอง
คนเยอะมาก
จัดไปหนึ่งผลงานเพลง
ไม่แห้วแล้ว
แมวแล้วแมวแล้ว ทีนี้ผ่องได้เลย ฮะ
กลับเลยครับท่านผู้ชม ก็ มัน เงียบๆช่วง ประมาณ เที่ยงๆนะครับ แต่ก็ยังมี สมาชิก ชมรมยิงปลายิงอยู่ประมาณ สองสาม คนนะครับ ผมก็ได้มาหนึ่งผลงาน แล้วก็มีสมาชิกได้อยู่ประมาณ หกเจ็ด ตัวครับเดี๋ยว ตอนนี้ก็ นี่ครับ ได้มาตัวแล้วก็ เดี๋ยวลองไปดู ลองเลาะไปดูอีก สะพานหนึ่งครับไปครับสรุปผลงานสะพานที่สองไม่ค่อยมีตัวขึ้นเท่าไหร่นะครับก็ คงจะกลับกันดีกว่าครับแล้วก็ คลิปต่อไปก็ คลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นตอนยิงนะครับเพราะว่าเนื่องจากการตั้งกล้องเนี่ยค่อนข้างที่ลำบากนะครับแล้วก็กล้อง GoPro เนี่ยมันสายรัดมัน ค่อนข้างจะตั้งลำบากนะครับก็ คลิปต่อไปเนี่ยจะไปยิงปลาที่ไหนก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามมาไว้นะครับแล้วก็ ฝากติดตามทางช่อง Facebook ช่างเอกลพบุรีด้วยนะครับคลิปนี้ผมช่างเอกลพบุรีลาไปก่อนนะครับกับ หนึ่งผลงานสำหรับ สวายสะพานข้ามแม่น้ำลพบุรีนะครับก็คลิปต่อไปก็ ติดตามกันครับ